สวัสดีนะครับแฟนๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่รักนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ มื้อนี้นะครับแอดมินก็ได้มีหวยมาฝากนะครับเนาะ ได้มีเลขเด็ดมาฝากนะครับ จากสำนักหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เป็นแนวทางสำหรับคนที่มักเสี่ยงโชคนะครับเนาะ เพื่อให้นำไปต่อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแอดมินนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดรูปกระดิ่งครับเพื่อสิบ่ได้พลาด เลขเด็ดคลิปหน้านะครับเนาะ เลขเด็ดๆอยู่ไสก็สิไปหามาให้ FC นะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ การเสี่ยงโชคนะครับเนาะ งวดนี้นะครับ ของเฮานะครับกับ บ่สนับสนุนในการซื้อหวยในการซื้อผิดกฎหมายนะครับเนาะ อยากให้ซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับว่างวดนี้มันมี เลขเด็ดตัวใดนะครับเนาะ ครับผม เลขเด็ดที่ให้มากะมี ซ้ำเห็นนี่แหละครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินในนะครับเด้อ สวัสดีครับ